สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวพูดคุยกันง่ายๆกับหุ่น RG Freedom Gundam นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนกันก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มดูที่ส่วนขากันนะครับ อันนี้ผมก็ตัดเส้นไปบางส่วนแล้วนะครับ โทนสีขาวนะครับจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ คือขาวสดเลยนะครับ กับสีขาวออกขุ่นนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้นะครับ จุดขยับนะครับ ก็หัวเข่าสามารถงอได้ประมาณนี้นี่นะฮะ แล้วก็ที่ข้อเท้านะครับก็สามารถงอได้ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดขึ้นได้นะครับ เป็นช่องไอพ่นตรงนี้นะฮะ ถัดมานะครับกระโปรงนะฮะก็สามารถเปิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะฮะซ้ายและขวาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็สามารถอ้าขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูที่ body กันนะฮะก็สามารถโยกซ้าย โยกขวาได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็เอียงตัวมาด้านหน้าได้ด้วยนี่นะฮะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดช่อง cockpit ได้นะฮะ แต่ก็จะไม่มีนักบินอยู่ข้างในนะครับ สามารถสไลด์ออกมาได้ระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ยังไม่ได้ติด backpack นะฮะ ถัดมาเรามาดูที่แขนกันนะครับ ก็สามารถงอได้ 2 ระดับนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นตัว V นะครับ ข้อมือก็สามารถหมุนได้ 360 นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนตรงนี้ก็สามารถบิดได้นะฮะหมุนได้ 360 เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเปลี่ยน part มือนะครับต้องระวังเวลาเราถอดมือออกมาเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วน part อันนี้เนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ คือมันไม่ได้ติดยึดกับข้างตัวแขนของมันนะฮะก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันเล็กนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะเล็กมาก ถัดมาครับที่หัวไหล่นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีช่องไอพ่นตรงนี้นะครับ โทนสีก็จะเห็นชัดเจนว่าข้างบนเป็นสีขาวขุ่นนะครับแล้วข้างล่างเป็นสีขาวนะฮะ ถัดมาครับส่วนหัวนะฮะอันนี้นะครับก็ detail ทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยงามดีนะฮะอันนี้ผมก็มีแต้มสีเงินไว้ตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดเส้นครับถัดมาครับเรามาดูอาวุธของ Freedom กันบ้างนะฮะอันนี้จะเป็นปืนที่ติดอยู่ตรงเอวของมันนะฮะก็จะมีคู่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีด้ามจับออกมานะฮะสามารถพับเก็บได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวปืนนะครับก็สามารถพับเก็บให้มันสั้นได้นะฮะก็พับมาอย่างนี้ก่อนนะครับพับมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ เก็บขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ถัดมาครับ beam rifle นะครับก็จะมีลูกเล่นอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถพับมาได้ตรงนี้นะครับหรือจะมีอีกด้านหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนี่ฮะ อันถัดมาครับโล่นะฮะด้านหลังตรงนี้นะฮะเราสามารถปรับตำแหน่งสูงหรือต่ำก็ได้นะตรงนี้นะครับแล้วแต่เราเลยนะฮะเลื่อนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เอาไปติดที่ ข้อศอกของ Freedom นะฮะก็จะยึดติดกับที่ตัวหุ่นได้เลยนะครับ ถัดมาครับ beam sabret คู่หนึ่งนี่นะฮะ ถัดมาครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นของตัวหุ่น FreedomGundam นะครับก็คือปีกของมันฮะ เวลาขยับก็แนะนำว่าอยากให้ดูคู่มือกันก่อนนะครับเพราะว่าจุดขยับของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะบอกว่าซับซ้อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ กางปีกเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆดาวหลายๆแฉกนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งในการกางปีกของมันนะฮะ จุดขยับมันก็บางจุดก็ค่อนข้างที่จะหลวมนิดนึงด้วยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะถัดมาครับอันนี้จะเป็น figure ของ KiraYamato นะครับพระเอกของภาค SEED นะฮะถัดมาครับอันนี้จะเป็น beam effect นะฮะซึ่งมันแถมมาจากชุดสินค้าที่วางจำหน่ายล็อตแรกๆนะครับก็คือเมื่อสัก10ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันออกตอนปี 2011 นะครับก็จะมี5อันด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นคู่หนึ่งสีส้มนะฮะ แล้วก็อันนี้อันหนึ่งครับสีอันนี้ซีดหมดแล้วนะฮะยางก็เริ่มเหนียวนะฮะอันนี้ก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นสีออกเขียวมรกตนะฮะ ตอนนี้นะครับประกอบเป็นหุ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะพูดเลยว่าพอติด backpack ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนลำบากครับเพราะว่า backpack เนี่ยมันหนักนะฮะก็ต้องวางตำแหน่งขาดีๆนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ย พอปล่อยปุ๊บเนี่ยล้มละนะครับต้องวางตำแหน่งขาดีๆนะฮะแล้วก็ตรงปีกของมันเนี่ยก็พับออกมาแบบกลางๆนิดนึงนะครับถ้าไปข้างหลังมากนะฮะถ้ามาข้างหลังแบบนี้เลยเนี่ย หุ่นมันยืนไม่ได้นะครับเพราะมันเอียงเนี่ยฮะมันจะยืนเอียงแบบนี้เลยนะครับพวกหุ่นที่ว่ามี backpack อลังการหรือปีกใหญ่อะไรพวกนี้นะครับแนะนำว่าจะต้องซื้อฐานไว้อันหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้เอาตัวหุ่นเนี่ยมาใช้ได้นะฮะ นี่นะครับผมก็ใส่ action base เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับ หมดปัญหาเรื่องหุ่นล้มไปด้านหลังแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำท่า action กันบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับลองจัดท่า action แล้วนะฮะอันนี้ก็พูดเลยนะครับว่าตัวแขนของผมเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับตรงข้อศอกของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมมากครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า ดองไว้นานหรือเปล่านะตัวยางจอยมันก็เลยแบบว่าเสื่อมสภาพไปบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันหลวมมากเลยเนี่ยถ้าทำยื่นแขนไปตรงๆนะฮะอ่ะนี่ยื่นแขนตรงๆนะ นี่ฮะแขนตกทันทีเลย ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ แต่โดยรวมหนึ่งถือว่าโอเคอยู่นะฮะ อันนี้ลองกางปืนที่เอวของมันนะฮะ2กระบอกนะครับ ถัดมาตอนนี้นะครับผมก็จัดท่าแบบ full action ไปนะครับกางปีกออกมาทุกปีกเลยนะฮะแล้วก็ดึง cannon ออกมานะครับก็รูปทรงจะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะสวยงามนะฮะนี่ฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา beam effect ที่แถมมานะครับติดกับตัวปืนนะฮะ ติด beam effect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับตัวเอฟเฟกของมันนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าปืนมันยาวออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ปลายตกออกมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาจัดองศาของตัวปืนแต่ละจุดให้มัน เทน้ำหนักขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนี่นะครับ อันนี้ลองมาถือ beam saber บ้างนะครับก็โอเคอยู่นะฮะก็สามารถจัดท่าเอกลักษณ์ของตัว Freedom ได้เหมือนกันนะฮะ beam saber นะครับก็สามารถนำมาต่อกันได้แบบนี้นะฮะ พอเอามาต่อกันแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคล้ายๆดาบ Star Wars นะโคตรยาวเลยนะครับก็ไม่รู้จะยาวไปทำไมนะฮะเพราะว่าถ้าเทียบกับอันนี้นะฮะ อันนี้ beam saber ของ New Gundam นะครับเรียวเกตเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะความยาว ยาวกว่าตั้งเยอะนะครับของ Freedom นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองมาติดที่ตัวหุ่นดูนะครับติดที่ตัวหุ่นแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะก็ต้องมี action base นะครับเนี่ยไม่งั้นความยาวของมันก็จะกลายเป็นเกะกะแทนนะครับ beam rifle นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถนำมาเก็บที่กระโปรงหลังของตัว Freedom ได้นะครับเก็บเรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมลองเอา RG Justice Gundam นะครับมายืนคู่กันนะฮะเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อนซีกันอยู่แล้วนะฮะต้องมีคู่กันนะครับถ้ามี Freedom ก็ต้องมี Justice มี Justice ก็ต้องมี Freedom นะฮะเอามาคู่กันมันจะได้เท่กันนะฮะก็เนี่ยฮะพวก backpack ใหญ่ๆที่ผมบอกไว้นะครับเนี่ยมันต้องมี Action Base นะครับหรือว่าฐานเนี่ยยึดไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันลำบากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะฮะว่าผมรู้สึกยังไงกับ RG Freedom Gundam ตัวนี้บ้างนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะครับ ติดตามตั้งแต่ซีรีส์ทางทีวีนะครับ แล้วก็ตัว Freedom อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอลังการด้วยนะครับ กางปีกออกมาชูปืนออกมา 5 กระบอกอะไรเงี้ยทั้งเอวทั้งบ่าของมันอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าหากใครที่เคยดู GundamSeed นะครับ แล้วก็ตอนแรกที่ Freedom โผล่ออกมาเนี่ย ผมว่าทุกคนเนี่ยว้าวกันหมดเลยนะฮะ เพราะว่ามันอลังการมากเลยนะฮะ ในความรู้สึกตอนนั้นนะครับ ส่วนเรื่องข้อเสียนะครับก็เรื่องของความอลังการของตัวมันเองเนี่ยแหละนะครับทำให้เกิดข้อเสียเข้ามานะครับเพราะว่าตัว backpack เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักนะครับตัวหุ่นเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักของ backpack ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องซื้อตัว Action Base เข้ามาครับเพื่อที่จะได้จัดท่า Action ดีๆได้เวลากางปีกเองก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะฮะก็ดูคู่มือประกอบไปก็แล้วกันส่วนจุดอื่นๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักของความยาวปืนอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีตัวหุ่นเนี่ยมันจะรับน้ำหนัก balance ไม่เท่ากัน แล้วก็อีกนิดนึงนะครับหุ่นที่ว่ามีความอลังการพวกนี้นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของการวางตั้งโชว์ครับก็คือมันกินพื้นที่นั่นเองนะฮะอย่างเช่นชั้นนี้เนี่ยนะมึงวางแค่ตัวเดียวเนี่ยมันกินพื้นที่ไปหมดละก็ถือว่าเป็นข้อเสียอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรากลับมาถึงบ้านเราเห็นของที่เราวางโชว์ไว้บางทีมันความเหนื่อยล้าเนี่ยจากการทำงานจากเรียนหนังสืออะไรหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะฮะผมคิดว่าหลายท่านก็อารมณ์ประมาณนี้ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากข้อมูลตกหล่นหรือพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยแนะนำติชมที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย